สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งว่าสิปลูกผักชีนะครับ แต่สิเล่าซะก่อนครับว่าก่อนปลูกผักชีเนี่ย ก่อนสิเอาเม็ดลงดินเนี่ย ผมเอาเมล็ดผักชีนะครับ แช่น้ำไว้ประมาณ น้ำธรรมดานะครับ น้ำเย็นนะครับ หลังจากซื้อมาเนี่ยซองหนึ่งนะครับ น้ำเย็นแช่น้ำไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ แล้วผมก็ห่อผ้าไว้นะครับ ว่ามันเกิดง่ายบ่นะครับ ห่อผ้าไว้ ผ้าชุ่มน้ำนะครับ ผ้าชุบน้ำเปียกๆ ห่อผ้าชุบน้ำเปียกๆ แล้วก็ใส่กล่องนะครับ กล่องพลาสติกคลุมไว้ครับ แบบนี้ครับ คลุมไว้เสร็จนะครับ ผมคลุมไว้แบบนี้ 2 คืนครับ แล้วผมก็มาเปิดเบิ่ง มื้อที่สองก็คือมื้อนี้ครับ เช้ามื้อที่สอง หลังจากผ่านไป 2 คืนนะครับ ก็จะสังเกตเห็นนะครับ มีรากงอกออกมานะครับ แสดงว่าเขาพร้อมจะเกิด บางอันมีรากงอกนะครับ แสดงว่าเขาพร้อมแล้วครับ พร้อมที่จะเกิดแล้วครับ ผมบ่อยากรอหลายมื้อครับ ก็เลยเตรียมแปลงเสร็จก็จะเอาลงดินนะครับ เอาลงดินไปเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฤดูนี้จะเข้าฤดูหนาวนะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ มื้อนี้วันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 นะครับ เตรียมแปลงปลูกผมก็เฮ็ดแบบง่ายๆ ครับ ขุดเป็นแปลงยกขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็โรยด้วยปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกแห้งนะครับ ประมาณนี้นี่นะครับ บางๆ เพื่อบ่ให้ต้นผักชีของเราเนี่ย อาจจะตายได้นะครับ ก็เลยโรยใบบางๆ นะครับ วิธีเอาลงดินผมก็จะเฮ็ดเป็นแถวนะครับ แล้วก็เจาะรูไว้ในดินนะครับ แบบนี้ครับ ก็จะเอาเมล็ดผักชีนะครับ ผักชีนะครับ ที่แช่น้ำแล้วเนี่ย ประมาณ 2-3 เม็ดนะครับ ลงที่หลุมปลูกเลยนะครับ ครับ แบบนี้ครับ เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยจนหมดเมล็ดครับ จนเมล็ดเบิดนะครับ หรือว่าทั่วแปลงนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะรดน้ำนะครับ รดน้ำให้เปียก ให้เปียกชุ่มนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งครับว่า เฮ็ดแบบนี้แล้วเนี่ย อีกจักมื้อจั่งสิเห็นเป็นต้นผักชีนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งครับ หลังจากคลิปนี้แล้วนะครับเนาะ หลังจากคลิปนี้ครับ อีกจัก 2-3 มื้อน่าจะงอกนะครับ โอเคนะครับ ถ้าสงสัยอันใดสามารถถามเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิป เพื่อจะได้แลกเปลี่ยนนะครับ ว่าอาจจะมีวิธีดีๆ กว่านี้ก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ